ที่แปดมิถุนายนนะครับ นี่ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีก็จะสามทุ่มแล้วนะครับ นี่ก็บรรยายเสร็จเรียบร้อยนะครับ อขอคำถามนะจากสมาชิกนะครับ วันนี้ต้องทำการบันทึก ภาพเอาไว้นะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง วันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะ ถ้าคุณพ่อผมยังมีชีวิตอยู่คุณพ่อก็จะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีพอดีเลย นะครับคุณพ่อเกิดวันนี้ แต่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เสียชีวิตไป สี่ห้า ปีแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นการรำลึกเมื่อเจ็ดสิบเจ็ดปีที่แล้ว วันที่แปดมิถุนายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบ คุณพ่อได้กำเนิดเกิดขึ้นมา พร้อมกับองค์กรเพิ่มทองอันยิ่งใหญ่ รวมเกือบสามสิบชีวิตนะ ก็ขอเรียนเชิญนะ ลูกๆหลานๆของตระกูลเพิ่มทองนะก็คือพ่อเพิ่มแม่ทองเลี่ยมนะมาพบปะกันในวันที่ห้า เดือนเจ็ดปีห้าเจ็ดเสาร์ห้าเสาร์ที่ห้าเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมที่ชัยศิริรีสอร์ทนะครับก็มาถ่ายรูปร่วมกันมาพักผ่อนสักคืนหนึ่งนะครับ ผมเป็นเจ้าภาพนะฮะ ขอเรียนเชิญ ลูกศิษย์ลูกหาที่จะ จบหลักสูตรนะกลับบ้าน ไปแล้วนะฮะที่กำลังนั่งฟังที่นี่แล้ว และที่กำลังดู YouTube อยู่ขณะนี้ด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญมา ถ้าใครมีเต็นท์นะฮะก็เอาเต็นท์มาด้วยนะครับก็ ไม่ต้องเสียค่าที่พักนะครับ ถ้าสมมติว่ากรณีอยากจะค้างคืนนะฮะ แต่ถ้ามีเงินอยู่อยู่บ้างก็ เปิดห้องก็ได้นะครับราคาก็พิเศษ นะครับ ก็ขอขอเรียนเชิญมาร่วมคอนเสิร์ต และทอล์กโชว์และการโชว์ talent นะโชว์ความสามารถในด้านต่างๆนะครับ